ขณะที่ไฟป่าบนเขาทะลุที่จังหวัดชุมพรตั้งแต่เมื่อวานนี้ล่าสุดนั้นไฟลุกลามทั่วภูเขาแล้วนะครับนอกจากจะกระทบกับสัตว์ป่าแล้วยังส่งผลต่อโบราณสถานอายุนับพันปีด้วยครับ เหตุไฟไหม้ป่าบนเขาทะลุตำบลเขาทะลุอำเภอสวีจังหวัดชุมพร ตั้งแต่ยอดเขาลงมาพื้นที่ราบประมาณ500 เมตรตั้งแต่กลางดึกวันนี้ได้ขยายวงกว้างสร้างความเสียหายอย่างหนักนะครับ นายทิวาปานจันทร์รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาทะลุเปิดเผยว่าไฟได้ลุกลามไปทั่วภูเขาทั้งเปลวไฟแล้วก็ควันทำให้พื้นต้นไม้ที่ยืนต้นแห้งตายนั้นกลายเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี อบต.และฝ่ายปกครองระดมชาวบ้านทำแนวกันไฟแต่ยังไม่สามารถหยุดการลุกลามได้เหลือเพียงไม่ถึง1 กิโลเมตรจะเริ่มไหม้สวนยางพาราของชาวบ้านแล้ว ความเสียหายที่พบในขณะนี้ก็คือสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่บนภูเขาทะลุต่างพากันหลบหนีนะครับคาดว่าบางส่วนที่หนีไม่ทันอาจจะตายไปจำนวนหนึ่งแต่ว่ายังไม่สามารถตรวจสอบได้ บริเวณเขาทะลุนั้นยังเป็นแหล่งโบราณสถานของกรมศิลปากรมีการค้นพบซากมนุษย์อายุนับพันปีจำนวนมากและเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศอีกด้วยครับ